สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำน้องนิวนะครับ ซึ่งเป็นเพจดูแลการจับจองผืนมหายันต์ของอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะครับ ใครสนใจก็จับจองกับน้องนิวได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นเพจแท้ๆดูแลการจับจองผืนมหายันต์ครับ สวัสดีครับ
สอง
กำไร หรือกำไรดี เป็นเรื่องที่พ่อค้าแม่ขายหรือแม่ค้าออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยทำออนไลน์กันแล้วก็ประสบความสำเร็จกันมากมาย แต่ก็มีจำนวนที่มากกว่าคือล้มเหลว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการคือกำไร วันนี้อาจารย์เนี่ยได้ทำวัตถุมงคลด้วยความตั้งใจจริงๆนะครับ แล้วออกแบบมาทันสมัยมากครับ ตอนนี้ถือว่าสวยงามมากครับ ดูตัวอย่างฮะ อันนี้เป็นทองเหลืองนะครับ เป็นแท่งสี่เหลี่ยมใช่ไหมสี่เหลี่ยม ยาวๆผืนผ้าแบบนี้ แต่ละด้านเนี่ยอาจารย์เนี่ยได้ใส่พระคาถาต่างๆลงไปเกี่ยวกับความเชื่อนะฮะหนึ่งด้านเนี่ย ด้านนี้นะครับ เขียนพระคาถาหัวใจ พระศิวลีนะฮะณชาลิติ เน้นในเรื่องของโชคลาภ หงายเอาขึ้นมา วันนี้จะซื้อลอตเตอรี่ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเอาด้านนี้ขึ้นมา หัวใจพระศิวลี เน้นในเรื่องของโชคลาภณชาลิติ ถ้าหมุนไปอีกด้านหนึ่งครับ เป็นพระคาถา สุนะโมโล เป็นหัวใจขุนแผน หัวใจขุนแผนก็รู้อยู่แล้ว เน้นในเรื่องของเมตตาสูงสุด ในเรื่องความรัก เพราะนั้นเวลาจะไปจีบสาว เห็นไหมฮะ อยากมีเสน่ห์ ไปพูดคุยติดต่องาน ก็หงายด้านนี้ขึ้นนะ เป็นพระคาถาสุนะโมโลหัวใจขุนแผนนะครับ หมุนไปอีกด้านหนึ่ง เป็นพระคาถาเกี่ยวกับแคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันภัย นามะอะอุ ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย หมุนไปอีกด้านนึงครับ เป็นพระคาถาครอบจักรวาล ถือว่าเป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดครับพี่น้องครับ คือพระคาถาหัวใจ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นะโมพุทธายะ อันนี้ได้ครอบจักรวาลเลยได้ทั้งเมตตาค้าขายการงานการเงินโชคลาภ ความรัก อยู่เย็นเป็นสุขครบเลยนะครับกำไรดีครับ เป็นกำไรที่อาจารย์ตั้งใจทำให้กับพี่น้องที่ตอนนี้กำลังทำการตลาดทำการค้าอยู่ ส่วนเม็ดลูกประคำที่เห็นฮะเป็นแก่นไม้มงคล แก่นไม้นี่แข็งมากนะฮะ เป็นลูกประคำที่สวยงามมากนะครับ ใครอยากได้ไซส์ไหนก็เลือกเอานะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่ได้เช่าบูชาไปทำการค้าขายรวยๆเฮงๆมีกำไรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ